สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับในชั่วโมงนี้หรือคลิปนี้ครูก็จะพานักเรียนไปศึกษาเรื่องกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปรู้จักกับสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้มีลักษณะที่สำคัญก็คือสามารถสร้างอาหารเองได้เคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ให้อะไรกับธรรมชาติคะนั่นก็คือให้ก๊าซออกซิเจนที่สิ่งมีชีวิตใช้ในการหายใจใช่ไหมคะอ่าออกซิเจนที่อยู่ในตามธรรมชาติเราได้มาจากกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้กันนะคะ เราไปรู้จักอ่ะกลุ่มของพืช ให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะกลุ่มของพืชสามารถแยกย่อยออกได้เป็นสองกลุ่มนั่นก็คือพืชมีดอกค่ะอ้าวใครรู้จักพืชมีดอกบ้างเอ่ย ดอก ไม้ทั่วไปที่เรารู้จักอยู่ในกลุ่มนี้กันหมดนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดอกมะลิดอกมะลิเป็นดอกไม้อ่าวันสำคัญสำหรับวันแม่เราใช่ไหมคะเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่เลย ดอกมะลิดอกกุหลาบเลยดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะต่อไปเราไปรู้จักกลุ่มที่สองค่ะก็คือพืชไม่มีดอกค่ะ พืชไม่มีดอกอ่าก็บอกเลยว่าไม่มีดอกเพราะฉะนั้นพืชกลุ่มนี้จะมีเฉพาะใบค่ะ ใบของมันก็จะสวยงามแตกต่างจากพืชมีดอกนะคะเพราะมีใบไว้สำหรับประดับบ้านตกแต่งอาคารต่างๆนะคะ ต่อไปเราไปดูลักษณะความเหมือนและความแตกต่างกันของพืชสองกลุ่มนี้กันนะคะเราไปดูส่วนประกอบของพืชสองกลุ่มนี้ค่ะเราไปดูที่พืชดอกกันก่อนพืชดอกมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะเริ่มจากส่วนล่างสุดเลยก็คือราก ต่อไปเป็นลำต้นนะคะดอก ใบแล้วก็ผลค่ะเราไปดูส่วนประกอบของพืชไม่มีดอก พืชไม่มีดอกจะมีองค์ประกอบเพียงสามส่วนนั่นก็คือมีรากมีลำต้นมีใบ ขาดอะไรไปคะเด็ก ขาดดอกแล้วก็ผลนะคะ เรารู้แล้วว่าพืชสองกลุ่มนี้แตกต่างกันตรงที่ดอกและผล พืชไม่มีดอกจะไม่มีดอกกับผลนะคะต่อไปเราจะไปรู้จักหน้าที่และส่วนต่างๆของพืชดอกให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ เราไปดูพืชดอกกันค่ะเด็กๆพืชดอกนะคะ เราเริ่มจากอะไรก่อนเริ่มจากรากเลยค่ะ รากของพืชดอกทำหน้าที่อะไร รากของพืชโดยทั่วไปจะทำหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งตรง แข็งแรง ดูดน้ำและดูดอาหารนะคะ ต่อไปถัดจากรากขึ้นมาเป็นลำต้นใช่ไหมคะ ลำต้นของพืชทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและอาหาร ส่งไปที่ใบใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ยังทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบเพื่อให้ได้รับแสงค่ะ ไปดูที่ส่วนประกอบที่สามใบค่ะ ใบของพืชจะทำหน้าที่ในการหายใจ คายน้ำแล้วก็สร้างอาหารอ่า ตอนกลางวันเราไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เราจะรู้สึกว่าอากาศสดชื่นก็เพราะเราได้ อะไรคะอ่าได้ออกซิเจนจากกระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเอง เมื่อพืชสร้างอาหารเสร็จแล้ว จะได้อะไรออกมาคะ จะได้ออกซิเจน น้ำ แล้วก็น้ำตาลออกมานะคะ โดยออกซิเจนพืชก็จะคายออกมาคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูที่ดอกค่ะ ดอกของพืชทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ อ่าพืชในเมื่อมีดอกแล้วก็จะมีผลตามมานะคะ ผลจะช่วยในการขยายพันธุ์ค่ะ เพราะ อ่าในผลมีอะไรเอ่ย ในผลมีเมล็ด เราเอาเมล็ดไปเพาะปลูก ก็เป็นการขยายพันธุ์ของพืชต่อไปนะคะ เราจะไปรู้จักกับ อ่า หน้าที่และส่วนประกอบของพืชให้ละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเราจะเริ่มศึกษาส่วนที่อยู่ล่างสุดเลยค่ะ นั่นก็คือราก รากจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำ ดูดอาหาร ยึดลำต้นให้ตั้งตรงและแข็งแรงนะคะ เราอยากรู้ไหมรากมีกี่ชนิดอ่ะรากมีสามชนิดด้วยกันนะคะ เด็กๆ เราไปดูก่อนว่ารากสามชนิดนี้จะทำหน้าที่และแตกต่างนอกเหนือจากดูดน้ำดูดอาหารหรือไม่เราไปรู้จักรากชนิดแรกกันค่ะ รากชนิดแรกเป็นรากแก้วนะคะ รากแก้วคือรากที่งอกออกมาจากลำต้นดิ่งลงตามโน้มอาแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ เป็นหลักอย่างลึกลงไปในดิน ช่วยในการยึดลำต้นให้ตั้งตรงและแข็งแรงนะคะ นี่คือหน้าที่หลักเลยค่ะของรากแก้ว ต่อไปเราไปดูภาพ อ่า นี่คือภาพของรากแก้วนะคะ เห็นลูกศรสีแดงไหมเอ่ย อ่า รากแก้วจะทำหน้าที่ยึดลำต้นค่ะ ดิ่งลงไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก ต่อไปไปดูรากที่สองกัน รากที่สองเป็นรากแขนงนะคะเด็กๆ รากแขนงเป็นรากที่งอกและเจริญออกมาต่อจากรากแก้วค่ะ รากชนิดนี้จะขนานไปตามพื้นดินนะคะ อาจจะสามารถแตกแขนงออกไปเรื่อยๆ โดยขนานกับพื้นดิน ปลายรากสุดของรากแขนงก็จะมีรากผลอ่อน รากผลอ่อนทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่ดูดน้ำดูดอาหารค่ะ ต่อไปเราไปรู้จักอ่าจากภาพนะคะ นี่คือรากแก้วที่เราเห็นชัดเจนนี่ค่ะอ่ารากที่แตกออกจากรากแก้วเราเรียกว่ารากแขนงอ่าปลายสุดของรากแขนงเห็นไหมคะ สีดำๆเนี่ยจะมีรากผลอ่อนอ่ามากมายเลย ต่อไปเราไปดูรากชนิดที่สามกันค่ะ รากชนิดที่สามเป็นรากพิเศษที่ทำหน้าที่นอกเหนือจากการดูดน้ำดูดอาหารแล้วก็ยึดลำต้นนะคะ เราไปดูว่ารากพิเศษมีอะไรกันบ้าง ก็คือหนึ่งมีรากฝอยนะคะ รากฝอยมีรากค้ำจุน มีรากเกาะค่ะ มีรากหายใจ มีรากปรสิต มีรากสังเคราะห์ด้วยแสง รากสะสมอาหาร รากหนาม รากแปดชนิดนี้จะทำหน้าที่พิเศษนอกเหนือจากการดูดน้ำดูดอาหารแล้วก็ยึดลำต้นไหมคะ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าหน้าที่พิเศษของมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอที่คุณครูเตรียมมานะคะเด็กๆ
เห็นรากผักบุ้งนี่หรือเปล่า
เห็นครับ
รู้ไหมว่าเป็นรากแบบใด
ไม่ทราบครับ
นี่ล่ะคือสิ่งที่เจมอยากรู้
ยังไงเหรอครับ
ก็รากพืชแต่ละชนิดมีหน้าที่และลักษณะที่แตกต่างกัน ซึ่งเราจะมาเรียนรู้กัน ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยก็แล้วกัน รากก็คือส่วนประกอบของพืชที่ไม่มีคลอโรฟิลล์ไม่มีข้อ ปล้อง ตาและใบ รากของพืชเจริญเติบโตตามแรงดึงดูดของโลกลงสู่ดิน มีขนาดและความยาวแตกต่างกัน รากของพืชมีหลายชนิดได้แก่ รากแก้วเป็นรากที่งอกออกมาจากเมล็ด โคนของรากแก้วจะมีขนาดใหญ่แล้วค่อยๆเรียวไปจนถึงปลายราก รากแขนงเป็นรากที่แตกออกมาจากรากแก้วจะเจริญเติบโตขนานไปกับพื้นดินและสามารถแตกแขนงไปได้เรื่อยๆ รากฝอยเป็นรากที่มีลักษณะและขนาดโตสม่ำเสมอกันจะงอกออกมาเป็นกระจุกงอกออกจากรอบโคนต้นแทนรากแก้วที่ฝ่อเสียไปหรือที่หยุดเติบโตพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นส่วนใหญ่ รากขนอ่อนหรือขนรากเป็นขนเส้นเล็กๆจำนวนมากมายที่อยู่รอบๆปลายรากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุ เจมรู้หรือไม่ว่ารากของพืชเนี่ยสามารถจำแนกได้สองระบบคือระบบรากแก้วและระบบรากฝอย ระบบรากแก้วคือระบบรากที่มีรากแก้วเป็นรากหลักเจริญเติบโตได้เร็วขนาดใหญ่และยาวกว่ารากอื่นๆและมีรากแขนงแตกออกมาจากรากแก้วที่ปลายรากแขนงจะมีรากขนอ่อนงอกออกมาเช่นรากผักบุ้งเป็นต้น ระบบรากฝอยคือ ระบบรากที่มีรากฝอยเป็นจำนวนมาก ไม่มีรากใดเป็นรากหลัก มีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆ แผ่กระจายออกไปโดยรอบโคนต้น ที่ปลายรากฝอยจะมีรากขนอ่อนงอกออกมา เช่น รากหญ้า รากข้าวโพด หรือรากมะพร้าว เป็นต้น นอกจากจะแบ่งรากเป็นระบบต่างๆกันแล้ว รากยังมีหน้าที่คือ หนึ่ง ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน สอง ดูดน้ำและแร่ธาตุที่ละลายน้ำจากดิน และลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืชโดยผ่านทางลำต้นหรือกิ่ง นอกจากนี้นะ รากยังเปลี่ยนไปทำหน้าที่พิเศษอีกหลายอย่างคือ หนึ่ง รากสะสมอาหารเป็นรากที่ทำหน้าที่เป็นแหล่งเก็บสะสมอาหารไว้สำหรับลำต้น เช่น รากแครอท รากมันสำปะหลัง เป็นต้น สอง รากค้ำจุน เป็นรากที่ช่วยค้ำยันและพยุงลำต้นไว้ เช่น รากโกงกาง เป็นต้น สาม รากยึดเกาะ เป็นรากสำหรับยึดเกาะลำต้นหรือกิ่งไม้อื่น เช่น รากพลูด่าง กล้วยไม้ เป็นต้น สี่ รากสังเคราะห์ด้วยแสง พืชบางชนิดมีสีเขียวตรงปลายของรากมีไว้เพื่อสร้างอาหาร โดยวิธีการสังเคราะห์ด้วยแสง เช่น รากกล้วยไม้ เป็นต้น ห้า รากหายใจ เป็นรากที่มีลักษณะแหลมๆโผล่ขึ้นมาเหนือดินหรือน้ำช่วยในการหายใจ เช่น รากแสม เป็นต้น เอาล่ะ สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดคือรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับราก เข้าใจบ้างหรือเปล่าเจมส์สรุปก็คือ พืชมีรากที่สามารถทำได้หลายหน้าที่ แต่ส่วนหลักคือดูดน้ำและแร่ธาตุนั่นเอง
ว้าว ขอบคุณครับ ผมเข้าใจแล้วครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราชมคลิปวิดีโอกันไปแล้ว เรารู้จักหน้าที่ของรากให้อ่ามากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็รู้แล้วว่ารากมีกี่ชนิดอะไรบ้าง เอารากแต่ละชนิดมีหน้าที่แตกต่างกันอย่างไร นอกเหนือจากค้ำจุนลำต้น นอกเหนือจากการดูดน้ำดูดอาหาร แล้วก็ชูกิ่งก้านใบนะคะ เรามาสรุปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆว่าหน้าที่รากอ่าหน้าที่หลักของรากก็คือทำหน้าที่ในการดูดน้ำดูดอาหาร ยึดลำต้นให้ตั้งตรงและแข็งแรงใช่ไหมคะ นอกจากนี้แล้วรากยังมีหน้าที่พิเศษอีกมากมาย เช่นค้ำจุนลำต้น ยึดเกาะหายใจสังเคราะห์ด้วยแสงอ่าแล้วก็สะสมอาหารใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวครูจะพานักเรียนเข้าสู่แบบฝึกหัดนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแบบฝึกหัดของเราอ่าเราไปดูคลิปหน้านี้ของเราก่อนค่ะ หน้าที่และส่วนต่างๆของพืช ซึ่งเราจะทำอ่านำคลิปหน้านี้ไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ หน้าที่และส่วนต่างๆของพืชอาครูขอทบทวนอีกรอบค่ะอ่าเริ่มตั้งแต่ล่างสุดเลยก็คือราก รากทำหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งตรงแข็งแรง ดูดน้ำดูดอาหาร และหน้าที่พิเศษอีกมากมาย เหมือนที่เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป อ่ะรู้จักรากแล้วไปดูที่ลำต้นค่ะลำต้นจะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำอาหารมาที่ใบ ชูกิ่งก้านใบเพื่อให้ได้รับแสงนะคะลำต้นคือส่วนที่ต่อจากรากนะคะถัดจากลำต้นขึ้นมาก็จะเป็นใบค่ะใบของพืชจะทำหน้าที่ในการหายใจคายน้ำและสร้างอาหารหรือที่เรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะซึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั่นก็คือจะต้องอาศัยรงควัตถุสีเขียวหรือคลอโรฟิลล์ที่อยู่ในใบพืชนั่นเองซึ่งคลอโรฟิลล์จะทำหน้าที่ในการดึงแสงเข้ามาที่ใบนะคะ เพื่อช่วยในกระบวนการ สร้างอาหารค่ะเมื่อพืชสร้างอาหารเสร็จแล้วสิ่งที่ได้ออกมาจากกระบวนการสร้างอาหารอาครูจะขอพูดคร่าวๆก่อนนะคะนั่นก็คือได้น้ำตาลออกมาค่ะเมื่อได้น้ำตาลออกมาแล้วก็จะมีน้ำแล้วก็ออกซิเจนค่ะคือผลพลอยได้เสร็จแล้วพืชก็จะคายออกซิเจนออกมาคืนสู่ธรรมชาตินะคะซึ่งแทนที่ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชดึงเข้าไปในกระบวนการสร้างอาหารนั่นเองนะคะอ่าแล้วน้ำตาลที่พืชสร้างขึ้นเมื่อพืช แจกจ่ายไปยังส่วนต่างๆแล้วโดยกระบวนการแพร่นะคะเมื่อใช้ไม่หมดพืชก็จะเปลี่ยนน้ำตาลให้อยู่ในรูปของแป้งแล้วก็นำสะสมไปเก็บตามส่วนต่างๆของพืชนะคะ เสร็จแล้วไปดูที่ดอกค่ะดอกจะช่วยในการสืบพันธุ์นะคะ เมื่อดอกได้รับการผสมพันธุ์กลีบดอกก็จะหลุดร่วงเสร็จแล้วรังไข่ของดอกก็จะกลายมาเป็นผลนะคะซึ่งในผลมีอะไรรู้ไหมที่ช่วยในการขยายพันธุ์มีเมล็ดค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆกินผลไม้อย่างเช่นมะม่วงใช่ไหมคะในผลมะม่วงมีเมล็ดเด็กๆก็เอาสามารถเอาเมล็ดไปเพาะพันธุ์หรือขยายพันธุ์ได้นะคะบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ฟังครูอธิบายแนวเรื่องส่วนประกอบของพืชรากและชนิดของรากแล้วเด็กๆเป็นยังไงบ้างเอ่ยมีความรู้ความเข้าใจมากแล้วใช่ไหมคะวันนี้ก่อนที่จะจากกันสำหรับคลิปนี้คุณครูก็มีเพลงเรื่องส่วนประกอบของพืชมาฝากนะคะเด็กๆไปฝึกร้องมานะคะเดี๋ยวเปิดเทอมจะได้ร้องได้สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เด็กๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นชอนชัยใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นช้อนชัยใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป